สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเติมปลาดินสอแดง Type One ในตู้ลำธาร ยี่สิบสี่ นิ้วตู้ใหม่ของผม เนื่องจากผมกำลังรันระบบน้ำอยู่ เลยต้องหาใส่ปลากลางน้ำเข้าไป เพื่อให้วัฏจักรไนโตรเจนสมบูรณ์ก่อนที่จะลงปลาบู่ จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกัน ก็จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำคลิปตั้งตู้ลำธาร ยี่สิบสี่ นิ้วด้วยงบ สองพัน บาทนะ ตอนนี้ก็กำลังรันระบบน้ำอยู่ การรันระบบน้ำให้สมบูรณ์มันต้องมีปลาด้วย เพราะว่าไอตัววัฏจักรไนโตรเจนอ่ะมันต้องมีปลาและปลาขี้ออกมากลายเป็นแอมโมเนียใช่ไหมแอมโมเนียก็โดนแบคทีเรียย่อยสลายกลายเป็นไนไตรท์ ไนไตรท์ก็ถูกย่อยกลายเป็นไนเตรต ไนเตรตจะเป็นตัวที่จะทำให้ตะไคร่เขียวขึ้น ตะไคร่ biofilm หรือ green wall พวกเนี้ย ดังนั้นเลยต้องเติมปลานะ สิ่งที่ขาดไปอย่างเดียวคือปลา ดังนั้นปลานี้ก็ ผมได้ปลาดินสอแดงมา ปลาดินสอแดงก็ได้มาจากร้าน Siam Amazon นะครับ อันนี้เป็นดินสอแดง Type One คือดินสอแดงมันมีหลายแบบมากนะมันมีหลาย type อ่ะ มันมีดินสอแดงธรรมดา ก็มี type one ทู ที โฟร์ มีถึง โฟร์ คือ type four ก็สีจะแดงกว่านี้อีก สีมันจะแดงแบบเต็มเต็มตัว type one จะมีขีดๆดำๆหน่อยข้างลำตัว เดี๋ยวชมใกล้ๆ อันนี้นะ นี่ type one มันจะมีสีแดงแล้วก็มีสีดำขีดข้างลำตัว และแต่ว่า type one จะสีแดงถึงหางเลยนะ ถ้า type two เนี่ยเป็นมีแดงที่ท้องด้วย แล้วก็แดงที่ตัว แต่แดงที่หางจะไม่แดง แต่พวก type four อะไรพวกนี้โอ้โหมันแดงทั้งตัวเลย type four จะมี เซเนป้า อามายาอะไรพวกนี้นะ งั้นก็ตอนนี้เดี๋ยวผมปล่อยปลาลอยถุงปรับอุณหภูมิก่อนนะ หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับสภาพน้ำต่อ เมื่อกี้แค่ปรับอุณหภูมิน้ำนะ ให้น้ำในถุงกับน้ำในตู้เท่าๆกัน อันนี้ก็เดี๋ยวจะแกะแล้วก็ ค่อยๆเติมน้ำจากในตู้ใส่ไปในถุงเพื่อปรับค่าน้ำต่างๆ ค่า พี เอช ค่าอะไรพวกนี้ เพื่อไม่ให้ปลาน็อกน้ำ เพราะว่าปลาพวกนี้ก็ซื้อมาก็ราคาถือว่าใช้ได้อยู่กัน อ๋อ ลืมบอกราคาเลย ผมได้มาตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ จากร้าน Siam Amazon สมัยก่อนแพงกว่านี้เยอะ ตัวละเป็นพัน คู่ละเป็นพันเลยพวกเนี้ย พวกดินสอแดงเนี่ย ตอนนี้ราคาลงมาเยอะก็เลยถือโอกาสลองเลี้ยงหน่อย เอามาลองเลี้ยง ตอนนี้ผมก็ ปรับสภาพปรับค่าน้ำอยู่นะ ทิ้งไว้อีกสักประมาณ สิบนาที โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำการปล่อยปลากัน ก็เดี๋ยวจะตักเอาแค่ตัวปลาออกไปนะ ไม่ต้องตักน้ำนะ ใช้แค่ตัวปลา ค่อยๆตักดู ตัวใหญ่ด้วยนะแบบตัวโตสมบูรณ์เลย ปกติพวกดินสอแดงเขาจะขายเป็นคู่ๆไง แต่ว่า Siam Amazon ดันให้เลือก ตัวผู้อย่างเดียวได้ ตัวเมียอย่างเดียวก็ได้หมดเลย ก็เลยจัดมาเลยนะ เป็นผู้ล้วน ตัวผู้สีจะสวยกว่าเลย แล้วก็ราคาถูกด้วย นี่ให้ดูใกล้ๆ โอ้โห เป็นไง พอลงตู้แป๊บเดียวยังสวยเลย ถ้าเขาปรับสภาพได้น่าสีสวยแดงสดกว่านี้นะ อันนี้ยังเป็นซีดๆอยู่ แต่ก็สวยแล้ว มันแบบมันโดดเด่นมากอะสีแบบสวยจริง แต่เท่าที่ผมศึกษามาตัวนี้มันกระโดดเก่งอยู่เหมือนกันนะ ดังนั้นผมตู้ผมในนี้เอาไง มันเว้นน้ำมาเยอะ ทำให้กระโดดยากหน่อย สวยมาก เจ้าปลาดินสอแดงตัวนี้ชื่อวิทยาศาสตร์เขาชื่อ nannostomus mortenthaleri ก็ ปลายังปรับตัวไม่ค่อยได้นะ ต้องรอให้เขาปรับตัวก่อน เหมือนตอนนี้มันกำลังว่ายกันเป็นเกาะกลุ่มกันเป็นฝูงๆอยู่ ปลาส่วนใหญ่ถ้ามันมีรู้สึกไม่ปลอดภัยมันจะว่ายกันเป็นเกาะกลุ่มกัน เป็นฝูงๆอย่างเงี้ยแหละ ดูดิสวยมากเลย นี่ขนาดยังไม่ สียังไม่มาเนี่ยเพิ่งลงตู้ ถ้าสีเข้มๆนี่แบบสวยจัดเลยนะ แต่กลัวอย่างเดียวเรื่องกระโดดนี่แหละ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะกระโดดไง แต่ผมก็เว้นน้ำไว้เยอะแหละ ก็รอดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ก็เพิ่งเคยเลี้ยงครั้งแรกเหมือนกันนะ ก็ลองดูเป็นประสบการณ์ ดูดิ ว่ายเกาะกลุ่มกันแบบสวยดีมากเลย ดูโหว่ายสวยมาก ยังไม่รู้ว่าจะอยู่รวมกับปลาบูได้หรือเปล่านะ แต่เห็นเขาว่ามันก็ไม่ค่อยดุมากนะ มันแค่เพราะปากมันเล็กด้วย มันกัดใครไม่ค่อยได้หรอก ดูปากมันปากเล็กมาก ปากเหมือนดินสอไง มันเลยชื่อดินสอแดง อืม ก็เดี๋ยวผมก็รอดูพฤติกรรมคร่าวๆก่อนแหละ ยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยงรวมกับปลาบูได้หรือเปล่า หลักๆแค่ตอนนี้ผมกำลังเซตระบบตู้ก่อนไง ให้มีตะไคร่อะไรขึ้นเรียบร้อยก่อนถึงจะลงปลาบู เพราะปลาบูเป็นปลาหลักที่ผมจะเลี้ยงกันตู้นี้ คือเหมือนที่ผมบอกอะ ตู้นี้มันยังไม่มีปลาในการทำของเสียไง ก็เลยต้องหาปลามาลงก่อน เพราะว่าการจะทำให้ตะไคร่เกิดขึ้นได้มันต้องผ่านในไตไนเตรตไง ไนเตรตนี่แหละ ตัวที่จะเอาไปทำให้ตะไคร่มันคือสิ่งที่พืชจะเอาไปใช้งานได้ แต่ถ้าพืชเอาไปใช้ไม่หมด ไนเตรตเหลือเยอะมันก็เป็นพิษต่อปลาได้นะ วิธีลดไนเตรตก็คือต้องง่ายสุดคือเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนทีละสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ดังนั้นช่วงแรกก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเท่าไหร่ เพราะว่าอยากให้ไนเตรตเยอะ ไนเตรตเยอะมันก็ทำให้ตะไคร่ขึ้นได้เร็วนะ ยิ่งแสงไฟเหมือนกัน เดี๋ยวผมผมว่าว่าจะเปิดไฟสักยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยดีกว่า อันนี้เพิ่งตั้งตู้ได้แค่วันเดียวนะ ก็จากนี้ก็อาจจะลองเปิดไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงสักเจ็ดวันดู จนจะโอเคไหม ตะไคร่จะมาดีเปล่า หรือหรือจะเป็นน้ำเขียวก็ไม่รู้นะ ถ้าเปิดไฟเยอะจัดอ่ะ เพราะตอนนี้อุณหภูมิก็โอเคแล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศา เพราะว่าผมเปิดพัดลมช่วยด้วยไง ทำให้น้ำเย็น ตะไคร่ก็น่าจะมาเร็วอยู่ แต่แค่อย่างเดียวคือกอง กองยังไม่ใหญ่มากเลย เพราะวัสดุกองมันน้อยอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรก็รอดูกันแล้วกัน ก็ถือเป็นการหนึ่งในสเต็ปการตั้งตู้ปลาบู่นะ ก่อนที่ตะไคร่จะขึ้น แล้วก็ สักอาทิตย์สองอาทิตย์ ผมลองเลี้ยงแบบนี้ไปดูก่อน ว่าถ้าเกิดมันตะไคร่ขึ้นดีก็ดีไป แต่ถ้าไม่ขึ้นไม่ดีเลยนะ ผมก็ว่าจะอัปเกรดอุปกรณ์เป็นอีกคลิปหนึ่ง แบบอัปเกรดไฟให้ดีขึ้น อัปเกรดกองให้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยครับ สวัสดีไปก่อนครับ สวัสดีครับ